ระบบ เต็มจอเปิด อะไรเนี่ยผลภาพดีสุดเปิดสูง สูง ที่ 2K นะ เต็มจอไปถูกทางหรือเปล่าวะเนี่ย ทางไหนวะ มันต้องเข้าตึกหรือมันต้องออกตึก ผมงงทาง เราเข้าตึกไปหรือยัง พอติ่งไม่อยู่เราก็งงเลย เข้าไปดูซิ น่าจะเพิ่งออกมาบอกไม่รู้นะ อ้าว โอ้โห เพิ่งออก งั้นเดี๋ยวไปเดินเล่นกันแถวนี้ ก็คือ ไม่ได้เสียบจอยด้วยลืม เสียบจอยก่อน เสียบจอยก่อนนะ โอ้ อ่ะ จอยมาปั๊บ ปึ๊บ ดูกัน กุบกับ กุบ กุบกับ กุบกับ มองให้ดี มองทางให้ดี มองดูทางให้ดี ลบ เฮ้ย ล่องหนเหรอ เจอกันหน่อยดิ เก็บเวล เฮ้ย นี่ไง เก็บเวล ตายแล้ว มันลุม มันลุม อ๊บ เอ้ย ติงบอกให้กดอะไรกับวายวะ ถือดาบสองมือ อะไรวะ ถือดาบสองมือกดอะไรวะ เดี๋ยวนะ ถือดาบสองมือ เอ้ย กดอะไรกับวายวะ อ๋อ นี่ไง มาดิ โอ้ย ต้องเคาน์เตอร์ครั้งที่สอง เคาน์เตอร์ครั้งที่สอง ผมรู้วิธีสู้มันแล้ว เคาน์เตอร์ครั้งแรกมันจะไม่ตายต้องเคาน์เตอร์ครั้งที่สอง มันจะฟันสองทีสองดาบ โอเค มา มึงยิงกูเหรอเมื่อกี้ มานี่ดิ ทันไหม มันทันไหม ดาบสองมือมันไวกว่า การจู่โจมที่รุนแรง แต่ไม่มีโล่เอาดาบกันเนี่ย นี่เหยียบพายุ เสียบหลัง ถีบ เหยียบพายุ กระทืบ ไงล่ะ ลื่นว่ะ ปรับแบบนี้ใช้เซตนี้เล่นนี่สบาย 60 เฟรม เดี๋ยวไปฉากใหญ่ๆหน่อย ค่อยๆเดินไปเดี๋ยวก็เจอมั้ง ก็เดินมั่วๆไอ้นี่เข้าตึกได้นี่หว่า ตึกนี้มีอะไรเดี๋ยวเข้าไปดูซิ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย แก มึงยิงกูกี่ทีเนี่ย หืม ยิงเร็วไปเปล่า ตาย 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 เราอะตาย พวกล่องหนเหรอเบลิกิเหรอ หืม ตายไหม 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 9700F อันนี้ไม่ใช่ประตูนี่หว่า เราโดนหลอก ก็คือหมดแล้ว เอ้ย ต้องขี่ม้าขึ้นไป ได้ละ อะไรวะ เห็ดลาพิษ เราไปที่อื่นกันดีกว่านะครับ อ้าว ตก ไม่รู้ว่าติ่งพามาที่ไหน แต่เราต้องไปที่อื่น เพราะตรงนี้น่าจะเสร็จสิ้นแล้ว ไปออกไป ไปหาอะไรมันๆหน่อย ภาพกว้างๆ โอ้โห ยังสัตว์ยิงกูโดน นี่อะไร กิ่งไม้ยังอย่างกับปีกมังกร ด่านเซลเลีย ฉากมันช่างแดงฉานนัก นี่เปิด HDR อยู่ใช่ไหม เปิด เฮ้ย อะไรวะ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 อะไรมึง อุ๊บ เออ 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 เอ้ย เฮ้ย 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 ไอ้ยา เออ ฮึบ เออ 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 เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย เกิด เฮ้ย อุ้ย แม่งกัดทะลุเสาโกงชิบหาย เกินไปกัดทะลุเสา อ้าว โอ้โห กว่าจะวิ่งไปเอาคืนอ่ะ ไหนวะ โอ้โห ยังไกลเลย ไป ตีหมา ตีหมา โอ้โห โดนที่เดิม โดนเพิ่มด้วย2เม็ด เอ้ย ลบ ไปหาหมามันเฝ้าอยู่อ่ะ กดอะไรย่องวะ เห็น แม่งดมกลิ่น หนีแล้ว เฮ้ย คานทำไม หนี เก็บได้เท่าไหร่ 19,000 มาเลย กูได้ของแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ฮึบ ฮึบ มา มาเด็ คนหาอะไรก็มา ฮึบ เฮ้ย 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 ฮึบ เฮ้ย โอ้ย โอ้ย มา มา เข้ามา เฮ้ย เออ ฮึบ เออ ขาเหยียบ พ่น พ่น พ่นไปก่อน เฮ้ย ฟันหน้ามึงเลย ฮึบ โอ้ย เฮ้ย ตอนนี้แหละที่มันจะพ่นนี่แหละ ฮึบ โอ้ย เข้าไม่ได้เลย อุ้ย เสื่อมสลายสีแดง โอ้ย โอ้ย กูลำบากเลยติ่งไม่อยู่เจอแค่หมากูสู้ไม่ได้เลย เฮ้ย อืม อืม เฮ้ยติดพิษงี้ตายดิ บ้า อืม เสื่อมสลายสีแดง เฮ้ยแพ้เนี่ย เฮ้ยจะตายปะวะถ้า พิษมันดันไปเรื่อยๆ เอ้ย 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 โอ้ย ไม่ยอมอีกทีเว้ย มันจะไปยอม ไปทีนึง ต้องกะแม่นๆคือพิษนั่นน่ะห้ามโดนเลยโดนปุ๊บเลือดแม่งหายเลย เลือดมันลดไปเรื่อยๆอ่ะ ปีศาจพิษ นี่อ่ะฟันตูด ฟันหน้า ฟันเลย เห็นนะไม่ใช่ไม่เห็น ไม่ต้องยิงคราวนี้ ปึ๊บโอ้ย เดี๋ยว
Oh, a pleasure to see you, a pleasure indeed.
รออยู่รอทำหาอะไรคาชิโก
I am Gari, a great sage,
ลี่ครั้งหนึ่งเคยถูกเรียกว่านักปราชญ์
in my day, anyway. I'd hoped to ask a favor when one of your ilk came along.
ข้ามีเรื่องที่จะต้อง ขอร้องท่าน
A strapping young tarnished, able to cross the Scarlet Swamp of Aeonia.
ท่านผู้มุมมองแข็งแกร่งที่ สามารถ ข้ามบึงสีแดงเอโว เนีย
Don't fret, I'll provide fine recompense.
แน่นอน ข้าไม่ได้ของเปล่า
Should you accept,
หากท่านทำตามคำ
I will teach you the secret of Sellia, the town you see there.
ตามที่ข้าขอข้าจะบอกความ ลับของเมืองแห่งเซลเวียที่เห็นอยู่ตรงนั้น ให้แก่ท่าน ฟังคำขอ ติ่งไม่อยู่แต่เราฟังไปก่อน
Ah, then you are willing to lend a hand, are you?
โอ้ จะทำตามคำขอของข้าหรือ
I need your help to heal a certain young girl.
ที่จริงแล้วข้าอยาก ให้ท่านช่วยเยียวยาหญิง นางหนึ่ง
Her name
เยียวยาใครวะ
is Millicent. You will find her beyond Sellia,
หาเธอที่เซียเลียนาง
resting at the church atop the cliff,
กำลังนอนป่วยอยู่บนโบสถ์บนเชิงผา เพราะถูกโรคเสื่อมสลายลุกลานเอ้ยที่เราโดนไง
stricken by the rotting sickness.
อ่ะโอเค
The rock when the Erd tree flowered, Millicent for this, seek the needle.
ศึกษาตอนยับ ยั้งมันได้ข้าอยากให้เธอ เหมือนเดิม ป่ะ
It's hidden, then I will the secret.
อ่ะโอเค กูเปิดหลังมึงก่อนทีนึงดีกว่าแล้วค่อยไปเก็บ รูนกูอยู่ไหนไอ้รูนกูอยู่นู่น เปิดหลังก่อนแล้วก็ไปเก็บรูนดีกว่า เปิดมันไม่รู้ตัว นี่มันไม่ใช่การเปิดหลังแล้วโอ้ย มาตาเนี้ยกูต้องจัดชนะมึงให้ได้ โอกาสชนะน้อยมาก หนึ่งโอ้โหมันฟันยากอ่ะ ตายเลยทีนี้ เฮ้ยเสื่อมสลายมันมาแล้ว มามึงไถหน้ามา ไถหน้ามา ไม่โดนสองดาบ โอ้ยได้ดาบเดียว เฮ้ยอย่า เฮ้ยติดบั๊กติดบั๊ก ติดบั๊กต้นไม้ มาดิเข้ามาในนี้ดิ เออ เข้ามาดิ เฮ้ย เฮ้ย มาดิ ขึ้นได้เปล่า ไอ้ชาขึ้นได้เลยก็อดซิลล่า ติดบั๊ก ติดบั๊ก สู้ตรงนี้แหละ โอ้โห เฮ้ยลาก่อนทุกคนผมไม่รอดแล้วล่ะ สู้ไม่ได้ว่ะไป save ดีกว่าไม่ไหวเพราะว่าติดไปก่อนเอ้ย ติดไปก่อนติดไปก่อน ติดไปก่อนโอ้ย หนียังไงเร็ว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  เร็วเร็วหนีไป save หนีไปหาที่ save อยู่บนเขาฮะบนโบสถ์ บนเขาโบสถ์ โบสถ์อยู่ไหน หนีไป save ก่อน save ต้องหาพร save อะ พรอยู่ไหนอะ ที่ save ที่ save มันก็ save แล้วแหละนะอัตโนมัติแต่มันจะไปเริ่มพรเดิม ไม่เป็นไรอะนะ เฮ้ย ตรงนั้นสวยจัง โอ้ว้าว โอ้โห เดี๋ยวผมเก็บไอ้นี่แล้วผมจะออกเลย ภูมิใจมาก โอ้โห เก็บแล้วออกเกมเลยนะ กูวิ่งไปตรงไหนวะเนี่ย ความไกลนี่ไม่ต้องสืบ กินแรมไป10 กว่าคลิก โอ้ย โอ้ย ยิงเถอะ โอ้ย โอ้ย โอ้โห หล่นจากม้าเลย หนัก ไปเรียกมาใหม่ นี่ไง สักทีนึงก่อน โอ้ ไม่โดน อ๋อ มันชาร์จได้ ทีนี้ไปเก็บของ ถ้ามันลงไงวะ อ๋อ มันอยู่ตรงที่ตึกสูง อ่ะ เก็บแล้วออกเลย ไป เก็บของกันเถอะ อ้าว ตัดเชื่อมต่อ กดอะไร ออกไปที่เดสก์ท็อป ใช่ เรียบร้อย โอเค งานผ่าน ภาพสวย งานดี ดูอีกที ทั้ง Resident Remake 4 แล้วก็ Elden Ring ใช้ i7 9700F 8 Core 8 Thread เล่นได้ลื่น แต่การ์ดจอก็ต้องแรงหน่อยนะ แถมอ่านเห็นครบ4แถว โอเค จัดไป ดูสภาพภายนอกอีกรอบ ตัวเดิมจากคลิปที่แล้วเอ้ย ปิดไฟเฉยเลยลืม ปิดไฟทำไมวะเนี่ยเยี่ยมผ่านจ้าแรม4แถว สวยๆ งามๆ นี่ใบนี้ดีมากเลยนะ Z97A Pro โคตรดีเลย ใช้ดีครับ i7 9700F ตัวนี้ อุณหภูมิดี ผ่านเลย การทำงานราบรื่น สวยด้วย ผ่านครับ โอ้โห แข็งมาก โคตรแข็ง นี่ขนาดถอดแทบทุกวันนะ ยังว่าแข็งอ่ะ สวยจัด Pro Series Z39A Pro ใบนี้ใช้ยาวๆ ผมบอกเลยสภาพแบบเนี้ย งามขนาดเนี้ย ฝาหลังครับ แล้วดูสิ ดูทุกมุมมองสิ โห นี่ serial number ครับ ไม่เห็นนะ ไม่ชัด โอเค ชัดแล้ว ตามนี้นะครับ serial number ชอบใบนี้ได้ใบนี้เลย ดูความสวย ใบนี้ดีมาก โอ้โห ดูดิ มีเรื่องตรงนี้นิดนึง Pro Series ไอ้ใบแจ่มว่ะ ทำงานอย่างดีเลย ใส่ Gen 9เข้าไปเนาะ Gen 8 Gen 9 อยู่ยาวๆ เล่นคุ้มๆ ราคาจับต้องได้ ได้ Z390 เลย มีสล็อต M.2 ด้วย NVMe ที่ใช้รันนะครับ โอเค เป็นอันเสร็จสิ้น ขอบคุณที่รับชมมากครับ เทสสินค้าด้วยความใส่ใจ และสนุกสนานไปกับการทดสอบสินค้า สวัสดีครับ